บรรยากาศยามเช้าที่นอร์เวย์ สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วเด้อ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องหยัง มาแต่งตัวงามแท้ มางมหอยพี่น้อง งมหอย งมปู งมปลา ก็เลยแต่งตัวงาม แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้มาเว้าเรื่องหอยเด้อจ้ะ บ่ว่าจะเป็นหอยหยัง หอยแม่เอ็มม่า หอยทะเล หอยบ้านเฮาบ่ หอยอิหยังกะยาน่ะ พี่น้อง บ่ได้เว้าเด้อ ที่โชว์นมจังซี่เพราะหยัง เพราะว่ากางเกงที่ซื้อมาคู่กันน่ะ กางเกงน่ะมันใส่บ่ได้พี่น้อง ใส่ได้แต่เสื้อ แต่เสื้อนี่ก็ยังแบบหายใจบ่ค่อยได้เด้นี่ <laughs> จ่อยหลาย ซื้อมากับไอ้น้อยผู้ละชุด สั่งมาจากเมืองไทยพุ้น เสียค่าส่งพร้อมพี่น้องเอ้ย ว่ามันเจ้าของสิใส่ได้ เห็นแม่ค้านางแบบเขาใส่คือว่าเป็นงามๆ สมมุติเจ้าของใส่แล้ว เว้ย ผู้หลักพี่น้องเอ้ย <laughs> ฮัดคือแหนมนี่แหม ก็เลยมาถ่ายเอาแต่เทิงๆ ในข้างล่างบ่ต้องเอาดอก ข้างล่างอาจจะใส่บ่ใส่ก็แล้วแต่ที่เจ้าสิถ่ายเอาเนาะ มื้อนี้จะมาเว้าเรื่องหยัง มาเว้าเรื่องสาวไทย สาวไทยหรือว่าสาวเอเชียนะพี่น้องเนาะ สาวเอเชียก็คือโซนเอเชีย โซนญี่ปุ่น โซนเกาหลี โซน ไม่ใช่โซนเนาะ โซนไอ้สาวฟิลิปปินส์เนี่ยจ้ะพี่น้อง จะมาเว้าว่า แม่มาต้องเบิ่งคนข้างหลังก่อนเด้อ เพราะว่าส่วนล่างมันตลกนะแหม คันเขามาก็สิหอบขากล้องแล่น ที่แรกไปทางพุ้นเลยพี่น้อง งามคือหยังนี่ วิวทางพุ้น พอดีบัดนี้ลม คันเห็นเฮาถือกล้องมาก็ลมโลดเด้ แต่สั่งคือหยังนี่ แม่มาก็เลยมาหลบอยู่ หลบอยู่ดีน้อยหนึ่ง มันจะต่ำๆ แน่เนาะ มันก็อาจจะแบบว่าบ่ค่อยลมปานใดนั่นล่ะ จะมาเว้าเรื่องภาษานอร์เวย์ของสาวต่างชาติ สาวเอเชียนะพี่น้องนะ ว่าเป็นหยังแม่เอมม่าจังมาเว้า มันก็บ่ได้มีอิหยังสำคัญดอก แต่ว่ามันก็เป็นตาเว้า พี่น้อง เป็นตาเว้าหยัง บ่แม่นว่ามาเว้าให้เขาแล้วแม่เอมม่านะภาษาเก่งนักเหรอ ภาษานอร์ส ภาษาอังกฤษเก่งเหรอ ถึงมาพูด มันบ่ได้เว้าพื้นเว้าหยังให้กันนะจ๊ะพี่น้อง เว้าความเป็นจริง แล้วก็เว้าความตลกซื่อๆ ที่มาเว้านี่ก็คือแม่เอมม่าจะมาเว้าว่า สาวไทยอ่ะ 10 คน สมมุติว่าพูดภาษานอร์สนะพี่น้องเนาะ 10 คน ให้เจ้ารู้บ่ว่า 10 คนเนี่ยของผู้สาวไทยเนี่ย สิเว้าสำเนียงคือกันบ่ บ่ได้จ้ะ 10 คนก็ออกสำเนียงของภาษานอร์เวย์คนละสำเนียง แต่ถามว่าทำไมคนที่เขาฟังน่ะเขาฟังออก เพราะว่าเขาไม่ได้พูดแต่คำคำนั้น ก็คือพูดเว้ากันหลายๆ คำ แม่นบ่ เว้ากันหลายๆ คำ หลายๆ ประโยชน์มาใส่กันในเป็นหลายๆ คำมาเป็นประโยคเดียวกัน คือแบบว่าฝรั่งนี่เขาเจ้า ฝรั่งนอร์เวย์เขาเจ้าก็จับใจความได้แม่นบ่พี่น้อง มันก็คล้ายๆ เราพูดภาษาอังกฤษนี่แหละ บางทีเราอาจจะพูดทับแกรมมามั่งอหย่างเสีย แต่เขาก็ฟังออกในคำคำเดียวที่พูดไม่เหมือนกัน แต่เขาก็ฟังออก เพราะว่าเราพูดหลายๆ คำมาเป็นประโยคเดียวกัน ภาษานอร์เวย์คือกัน เขาเจ้าก็เลยฟังออก เพราะจังใด มื้อนี้เด้อแม่เอมม่าจะเว้าก็คือยกตัวอย่างประมาณเช่น คำว่ากรรไกรนี่พี่น้อง <laughs> กรรไกรนี่แหละ กรรไกรตัดขน ตัดอีหยังก็ตัดไป ขนล่างขนเทิง ตัดเสื้อผ้า ตัดหนวด ตัดอีหยังก็แล้วแต่เจ้า ก็จะมาพูดเรื่องกรรไกร ถ้าฟังสำเนียงแม่เอมม่าเด้อ สำเนียงแม่เอมม่าเนี่ย ก็คือมีหลายคำมากๆ ที่แม่เอมม่ารู้ว่าตัวเองอะพูดไม่ถูก เพราะว่าบางทีแม่เอมม่าไปฟังคนนอร์ชพูดหรือว่าหญิงไทยพูดเนี่ย คือแม่เอมม่าบอกว่า เอ้ย กูเว้าบ่ถูกเนาะ เจ้าของเว้าบ่ถูก ก็พยายามอยากเปลี่ยนเลยพี่น้อง แต่มันก็เปลี่ยนไม่ได้ พอพูดออกมาก็คือมันลิ้นมันบ่ไปนะพี่น้อง ลิ้นไม่ไป แต่ถ้าอย่างอื่นนะลิ้นอาจจะไปได้จ้ะเด้อ หมายถึงว่าอาจจะทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย ลิ้นมันอาจจะไปดี แต่กรณีนี้จะพูดภาษานอร์เวย์เนี่ย ลิ้นมันไม่ไปนะจ๊ะ อันอย่ารำคาญด้วยจ้ะ ที่ว่าดึงเนี่ย แบบว่าอย่างย่านหัวนมมันโผล่ ถ้าหัวนมสีชมพูนี่ แล้วแต่จะโผล่ ก็คือทำเป็นแกล้งแบบว่า อุ้ย ปิดจุกอยู่นะ แต่มันโผล่อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นสีน้ำตาล น้ำตาลธรรมดานี่ก็อาจจะแบบโอเคนะเนาะ แต่ถ้าเป็นน้ำตาลเข้ม น้ำตาลไหม้ขึ้นมาเนี่ยพี่น้อง หัวนมนี่ตายพอดีเด้ ของแม่เอมม่าลูกสาม เจ้าคิดเบิ่งว่าจะเป็นสีหยังก็แล้วแต่เจ้านั่นล่ะ นั่นล่ะ ก็เลยมาเข้าเรื่องพี่น้อง บ่ได้มาเว้าเรื่องว่าเข้าหัวนมเด้ คือมาว่าเข้าเรื่องนี่แหละพี่น้อง สมมุติว่ากรรไกรเนาะ กรรไกรเนี่ย ภาษานอร์เวย์ก็จะมีซัก นี่บ่พี่น้อง เนี่ย เสียงแม่เอมม่าบ่ออกแล้ว ซัก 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 แช็ก <laughs> เห็นบ่ แม่เอมม่าก็เว้ากับหมู่เนี่ย ก็เว้ากับคุณสาคือกันว่า อุ้ย ฉันเว้ายากขนาดเลยภาษานอร์เวย์คำเนี่ย ถ้าจะมาแปลมาพูดอีกหลายคำมันก็จะเป็นซัก แม่นบ่พี่น้อง ก็คืออาจจะเป็นเลข 6 แล้วก็อาจจะเป็นคำว่ากรรไกร บางทีแม่เอมม่าก็เว้าผิดว่าเป็นเซ็กพุ้นเด้พี่น้อง ถ้าพูดผิดเพี้ยนก็จะเป็นเซ็ก เซ็กที่แบบว่าเราแบบเอากันนัวเนียกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าพูดอีกแบบหนึ่ง ซัก แซ็ก มันก็จะเป็นขนมอะ ขนมเหมือนขนมคุกกี้นะพี่น้อง ขนมคุกกี้ภาษานอร์เวย์ก็จะเป็นบอกว่าซัก หรือว่าขนมปังกรอบอะไรเงี้ย เขาจะบอกซัก ซัก <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เคราพี่น้อง เคราหนวดเคราผู้ชายเนี่ย แม่เอมม่าก็พูดไม่ถูก เวลาพูดทีไรต้องทำท่าทางให้คุณสาดู หรือว่าอาจจะถ้าพูดกับคนนอร์ชคนอื่นก็จะเฮ็ดท่าทางให้เพิ่นเบิ่งนำ ถ้าบ่เฮ็ดท่าทางนี่เขาไม่เข้าใจเลยพี่น้อง แฉกหรืออีหยังนี่แหละพี่น้อง หนวดนี่ละ แม่เอมม่าจะสับสนกับคำคำนี้ของคนนอร์เวย์มากๆ เลย คำว่าซัก เซ็ก เซิก อีหยังนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าคนอื่น หญิงไทยคนอื่นเขามาอยู่นาน เขาอาจจะออกเสียงถูก แต่ว่าส่วนมากก็ออกถูกอยู่ หรือส่วนมากก็ออกบ่ถูก แต่ว่าแม่เอมม่าจะคือ จะงงมากๆ กับคำคำนี้ ออกบ่เคยถูกเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ผัวกับสอนก็ออกบ่ถูกคือกัน แล้วก็บางทีถ้าเราพูดเนี่ยมันก็จะเป็นคำที่ไม่ดีเลยนะพี่น้อง ก็เหมือนภาษาไทยบ้านเราอะเนาะ บางคำเราตั้งชื่อลูกเนี่ย หรือว่าชื่อใครก็ช่าง บางทีถ้ามันเป็น ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คืออาจจะเป็นหอย เป็นคนมีอะไรกันหรืออะไรเป็นนี่ก็มีได้พี่น้อง ชื่อคนไทยของเขาเนี่ย แต่เราก็ไม่รู้ แต่เราก็ไม่รู้ไง <laughs> พอมาแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันตลก แม่นบ่ล่ะพี่น้อง แล้วก็อีกคำหนึ่งภาษาของนอร์เวย์เนี่ยพี่น้อง ว่าเป็นหยังแม่เอมม่านี่ จะออกบ่ค่อยจะ มันมีหลายคำ แต่ว่าแม่เอม่าเดี๋ยวคิดออกแม่เอม่าจะเว้า แต่ว่าอีกคำหนึ่ง คนไทยนี่ก็จะเว้าออกยากนะพี่น้อง ที่จริงบ้านเรามันก็จะมีลอลิง รอเรือ รอเรือ ลอลิง แม่นบ่พี่น้อง คือถามว่าเล่นลิ้น เล่นลิ้น หันลิ้น คนอีสานเรียกว่าหันลิ้น นี่ ก็คือได้อยู่ แต่ว่าเวลาเราพูดกันเนาะพี่น้อง คนไทยน่ะ เราจะไม่ค่อยมีรอเรือ ส่วนมากก็จะพูดแต่ลอลิงแม่นบ่ แล้วคนนอร์เวย์ก็ไม่เข้าใจ ก็ชอบพูดว่า เออ บ้านเธอน่ะไม่มี ร หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะถามเวลาตอนนั้นแม่เอม่าไปโรงเรียนตอนที่มาใหม่ๆเนาะ ไปโรงเรียนเรียนภาษาของ Norsk Skole อะไรเนี่ยเนาะจ้ะพี่น้อง นั่นแหละ เขาบอกว่าบ้านสันก็มีเด้ สมมุติว่าแม่เอม่าก็จะพูดให้เขาฟังเลยนะ รอเรือ พวกฉันก็จะประมาณลิ้นเรออย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นลอลิงไม่มี แต่ถ้าเวลาพวกฉันคุยกันน่ะ จะไม่ค่อยได้ใช้ ร ร อะไรประมาณเนี้ย เออ เพราะว่าบ้านเฮาเว้าบ่ค่อยออก รอเรือเนาะ เขาเจ้าก็เลยคิดว่าที่เฮาน่ะหันลิ้น เล่นลิ้น เรอ บ่เป็นหรือเปล่าเนี่ย เขาก็เลยถาม เออ นั่นแหละ แล้วก็มันมีคำหนึ่งที่ว่าทำไมต้องมีรอเรือ ลอลิง แม่นบ่พี่น้อง คำว่าภาษานอร์เวย์เนี่ย ถ้าแม่เอม่าพูดผิดประการใด ถ้าคนแบบว่าสะใภ้นอร์เวย์หรือใครมาฟัง ถ้ารู้ภาษานอร์เวย์กะแม่เอม่าก็ขออภัยหลายๆเด้อ กะมาคอมเมนต์บอกได้ว่า อุ๊ย มันไม่ถูกนะเข็ม น้องเข็มหยังกะว่าไปเด้อจ้ะเด้อ หรือว่าอีเข็มมันไม่ถูกนะกะว่าไป หรือว่าย้ายว่าหยังกะว่าไปแล้วจ้ะ นั่นละ มีคำคำหนึ่งก็คือประมาณ glad พี่น้อง glad นี่ก็คือ ถ้าพูดอีกแบบหนึ่ง glad เนี่ย ก็คือดีใจ มีความสุขนะพี่น้อง ก็คือประมาณว่าดีใจ มีความสุข คำว่า glad แต่ถ้าเราไปพูดว่ากรา กรา ก็คือรอเรือเนาะพี่น้อง ไม่ใช่ลอลิง ก็จะเป็นว่าคนมีอารมณ์ คนเงี่ยน คนอะไรไปเด้พี่น้อง เอ้า เกิดว่าอยู่ดีๆ แบบว่า อาจจะมีผู้ชายใจดีหล่อถือดอกไม้มาให้ สมมติว่าเราจะบอก อุ้ย ฉันมีความสุขมากที่เธอแบบมีผู้ชายเอาดอกไม้มาให้ฉัน อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าถ้าเราไปบอกว่า อุ้ย ฉันมีความสุขมาก แต่คำว่า glad ความสุข เราไปพูดว่ากรา อุ้ย ฉันกรามาก อะไรประมาณเนี้ย เขาก็จะบอกว่า เอ้า อีอันนี้กูถือดอกไม้มาให้ซื่อ อยากเซิงกูแล้ว <laughs> เขาเจ้าก็จะว่าความหมายมันคือ มันก็จะไปอย่างนี้เลยพี่น้อง จะกลับไปว่าหน้ามือเป็นหลังมืออะไรอย่างเงี้ย เออ กูแค่ถือดอกไม้มาให้ มึงก็บอกว่าอยากเซิงกูแล้ว มันจะเป็นอะไรที่ผิดพลาดอย่างแรงเลยจ้ะพี่น้อง ก็มันมีเพื่อนแม่เอม่าก็จะบอกเหมือนกันว่า บางทีบางอย่างแม่เอม่าไม่รู้เนี่ย ก็จะถามเพื่อน เพื่อนที่เขามาอยู่ก่อนเขาเก่งภาษา บางคนที่มาอยู่หลังแม่เอม่า ถ้าเขาไม่เก่งภาษา หรือแบบเก่งแต่เขาออกเสียงไม่ถูก เขาอาจจะรู้ว่าความหมายมันคืออย่างนี้ ต้องพูดอย่างนี้ แต่เวลาเขาออกเสียงไปมันไม่ถูกไง เวลาคุยกันแม่เอม่าก็จะบอกเขาว่า ไม่ใช่นะ ถ้าเธอไปพูดคำว่า glad glad เนี่ยก็คือหมายถึงว่าดีใจ เขาจะบอกว่าลูกเขาแบบ glad เลยนะ แบบดีใจแล้วหรือว่ามีความสุขอะไรประมาณนี้แหละพี่น้อง แต่เวลาเขาพูดเขาจะกราเงี้ย เราก็จะบอกไปว่าไม่ใช่นะ ถ้าไปออกคำว่ากราเป็นรอเรือก็เหมือนว่าเธอน่ะเงี่ยนอยากเซิงเขาอยากอะไร ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง แล้วก็อีกคำหนึ่งอ่ะ อันนี้ก็คือมาพูดให้ฟังให้ตลกตลกขำๆเฉยๆจ้ะพี่น้อง แล้วก็อีกคำหนึ่งก็จะเป็นคำที่ว่ากระดาษพี่น้อง กระดาษก็คือไม่ว่าจะเป็น กระดาษนี่ก็คือจะเป็นกระดาษของเรา กระดาษอย่างนี้พี่น้อง กระดาษเขาเขียนอีหยังสักอย่างเนี่ยพี่น้อง กระดาษนี่เขาเรียกว่า papir แม่นบ่พี่น้อง papir papir ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ paper อหย่างก็ว่าไปบ่พี่น้อง แต่ว่าภาษานอร์เวย์ก็เรียกว่า papir อย่างเงี้ย คนไทย 10 คน แม่เอมม่าก็จะได้ยินว่าออกเสียงบ่คือกัน แต่ถามว่าทำไมเรารู้ว่าคนไทยด้วยกันออกเสียงอย่างนี้ไม่ถูก แต่เธอออกถูก ทำไมเธอไปฟังเขาออกว่าเขาพูดเกี่ยวกับกระดาษ เพราะว่าเขาก็จะบอกว่าวันนี้นะฉันจะไปส่งกระดาษ หรือว่าวันนี้นะฉันจะไปทิ้งขยะที่มันเป็นกระดาษ ก็คือหลาย ๆ ประโยชน์มารวมกัน หลาย ๆ คำมารวมกันเป็นประโยคเดียวกัน แล้วก็เลยฟังออกว่าอ๋อเขาหมายถึงกระดาษ อย่างแม่เอมม่าเนี่ยแม่เอมม่าคิดว่าแม่เอมม่าพูดเว้าถืกเด้อจ้ะพี่น้องคำว่า papir papir ก็คือกระดาษ แต่ว่าบางคนก็พูดไปพี่น้องเว้าคือปอเปียกก็มีเด้อ ป๊อปปีป๊อปปีเห็นไหมพี่น้อง คือมันจะออกบางคนก็ออกตัว P นี่เพภาษาอังกฤษเนาะภาษานอร์เวย์เรียกเพ แม่เอมม่าก็จะเลยบอกว่าเพ papir papir แต่คนนั้นออกเป็นเพตัว P เนี่ยเขาจะออกเป็นปอปลาปั๊ปปีป๊อปปี อันนั้นละที่แรกอันแม่เอมม่าก็คิดว่าเอ้า คนนี้เพิ่นเว้าเกี่ยวกับอีหยังเพิ่นเว้าเกี่ยวกับ ปอเปียบ่ว่าซั่น <laughs> เอาฟังไปฟังมาเอาหลายๆคำมารวมเป็นประโยชน์เดียวกัน โอ้ เพิ่นเว้าอันเกี่ยวกับกระดาษตัวนี้ แต่เฮาก็บ่ได้ว่าให้ไผเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตู่แม่เอมม่านี่ก็คือกันที่แม่เอมม่าเคยบอกนั่นแหละว่า มีหลายคำที่แบบเว้าผิดก็พยายามแบบว่า เว้าแต่ว่าการ กะมันก็บ่ออกนะพี่น้องเพราะว่าลิ้นเฮามันไม่ไปแล้วนะมันแก่แล้วลิ้นมันแข็งแล้วนะพี่น้องเออลิ้นมันบ่ไปมันแก่แล้วเนี่ยแหละแล้วก็สาวปินแล้วบัดนี้พี่น้อง สาวปินเนี่ยพวกนี้ก็รู้ๆกันอยู่เนาะว่าเขาอะเก่งภาษาอังกฤษ แล้วทีนี้เวลาเขามาอยู่นอร์เวย์เขาก็เก่งเหมือนกันนะภาษานอร์เวย์แต่ว่าเขาก็จะออกเสียงบางอย่างไม่ถูกเหมือนกันแต่ส่วนมากจากที่ฟังมา เสียงเขาบางอย่างอ่ะสำเนียงเสียงเขามันจะออกไปทางนอร์เวย์ได้เยอะกว่าสาวไทยอยู่ได้พี่น้อง สาวไทยนี้อาจจะแบบว่า ก็คือบางคนก็เก่ง บางคนก็แบบเก่งแต่ออกเสียงมันก็ไม่ค่อยถูกไงพี่น้อง แต่ส่วนน้อยนะ แต่จากที่แม่เอมม่าได้ยินมา ถ้าเกิดว่าเราไปเจอกันแบบเป็นสาวเอเชียเดินผ่านแม่เอมม่าก็จะดูไม่ออกนะมันคือกันนะพี่น้องเนาะผู้หญิงไทยกับผู้หญิงฟิลิปปินส์มันคือกัน แต่ว่าให้เมื่อแม่เอมม่าได้ยินเขาคุยกันแม่เอมม่าจะรู้เลยเนี่ย เออไม่ใช่ไม่ใช่เขาคุยกันหมายถึงว่า สมมุติว่าเขาเดินมาฟิลิปปินส์กับแฟนคนนอร์เวย์หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนคนนอร์เวย์อย่างนี้นะพี่น้อง แต่ถ้าเวลาสาวฟิลิปปินส์คนนั้นพูดขึ้นมาแม่เอมม่าเนี่ยจะฟังออกเลยว่าเขาเป็นฟิลิปปินส์เนี่ยพี่น้องมันเป็นคนไทย คือแบบว่าสำเนียงมันจะแปลงๆมันจะทะแม่งทะแม่งแบบสาวไทยกับสาวฟิลิปปินส์เนี่ยเสียงเวลาพูดภาษานอร์สเนี่ยมันจะฟังออกจาก ว่าเป็นสาวฟิลิปปินส์หรือสาวไทยนะพี่น้องมันจะมีอหย่างที่แบบว่าแบบมันฟังออกนะจ๊ะพี่น้อง สมมุติว่าแม่เอมม่าเดินไป เดินไปเล่นกับคุณสาหรือว่าไปเล่นในเมืองกับคุณสาแล้วเจอมีผู้หญิงมาสองคนแฟนเขาจะถามว่าโอ้เข็มสาวไทยหรือว่าสาวฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยแม่ก็จะบอกว่าเดี๋ยวรอให้เขาเดินผ่านก่อนฉันแบบจะฟังเขาดูว่า เป็นสาวฟิลิปหรือสาวไทยมันมาพี่น้อง สมมติว่าเดินผ่านเขาเจ้าก็จะว่าภาษา ฟิลิปปินส์กันเฮาก็บอกแฟนเขาได้มันว่าบอกคุณสาได้ว่าเป็นสาวฟิลิปปินส์ก็คุยภาษาฟิลิปปินส์กัน แต่ว่าถ้าผัวเมียเดินมาด้วยกันแฟนจะถามว่าเข็มคนนั้นทำไมเหมือนคนไทยจังเดี๋ยว แม่ก็จะบอกเหมือนกันว่าเดี๋ยวให้เขาเดินผ่านก่อนฉันจะฟังสำเนียงเขาดูว่าเขาเป็น คนที่ไหน หรือว่าอาจจะเป็นคนทุกที่เนาะพี่น้อง <laughs> คือแม่มาไปไหนก็เป็นคนทุกที่อย่างเงี้ย เออพอเขาเดินผ่านได้ยินเขาพูดภาษา นอร์เวย์กับผัวเขานะพี่น้องแม่เอ็มมาก็เลยรู้เลยว่าเออถ้าสำเนียงประมาณเนี้ยฉันว่าเป็นสาวฟิลิปปินส์ชัวร์ไม่ใช่สาวไทยนะพี่น้องมันจะมีอย่างแบบว่าที่มันแตกต่างเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละประเทศนะพี่น้องนะของสาวแต่ละประเทศที่แบบว่าคุยภาษา นอร์เวย์กันเลยจ้ะพี่น้องเออนั่นล่ะคลิปนี้ก็ว่าสิบ่เฮ็ดยาวเด้แต่ว่ามันหักยาวพี่น้องเฮ็ดจังได๋ล่ะมันอยากยาวเนาะคลิปก็ได้ อันนั้นล่ะบัดนี้ก็เลยอัน โอ้ยลมพี่น้องลมลมหนาวแล้ว หนาวคักหนาวแน่นั่นแหละก็คือมีหลายคำจ้ะพี่น้อง แต่ก็ว่าให้ผู้หญิงไทยลองมาคุยภาษานอร์เวย์กันดู10คนมันก็จะแตก ต่างกันไปนะพี่น้องนะมันก็จะแตกต่างสำเนียงไม่เหมือนกันนะพี่น้องเออมันมีหลายคำอยู่ที่แม่เอมม่าพูดแล้ว มันแปลได้เป็นห้าหกความหมายนะพี่น้องบ่แม่นเฉพาะคำว่าแช็คหรืออะไรนะมันมีหลายอย่างหลายคำอยู่แต่ว่าแม่เอมม่าจำบ่ได้ก็แล้วก็อีกคำหนึ่งเลยก็คือจะแปลถ้าแปลเป็นไทยก็คือแบบหรือถ้าแปลเป็นภาษานอร์เวย์ก็คือแบบจะแรงนะพี่น้องก็คือจะแบบกลับกันไปเลยนะอย่างสมมุติว่า หอยพี่น้องบ่แม่นหอยนี่ได้หอยที่สิมาตกนี่บ่แม่นเด้อจ้ะพี่น้อง หอยก็คือหอยผู้หญิงให้อีจิ๋มนั่นแหละพี่น้องเออบางคนก็มีนะชื่อจิ๋ม ก็จะมีประมาณว่าไอ้หอยนี่ มันจะพูดถ้าเป็นภาษานอร์เวย์สมมุติว่าภาษานอร์เวย์เราจะย้ายไปที่โน่นที่นี่ หรือประมาณว่าสิ่งของอยู่นี่ว่าเฮาสิย้ายไปหม่องนั่นหรือว่าเฮาอยู่หม่องคนกับพ่อแม่แล้วสิย้ายไปทางนอกมาพี่น้อง ถ้าแม่เอม่าพูดแม่เอม่าก็จะบอกว่า flytte flytte มันก็เหมือนประมาณว่า ฟุลุตแต่ว่าพูดเร็ว flytte เออ flytte ไปข้างนอกเออฉันครบ18ปีแล้วนะ ฉันจะย้ายไปอยู่ข้างนอกแล้วก็จะประมาณนี้แม่เอม่าออกเสียงไม่ถูกนะจ้าแต่ก็คืออธิบายให้ได้ประมาณนี้ แต่ถ้าบางคนเขาจะไม่พูดว่า flytte เขาอาจจะออกว่า ฟลิต ฟลิตตาฟิตตาบางคนก็ออกว่า flytta fitta ถ้าคำว่า fitta อีกคำหนึ่งก็แปลว่าหอยเลยจ้ะพี่น้อง นั่นละก็คือ ถ้าเวลาเราไปพูดกับคนนอร์สว่าเออวันนี้นะฉันจะย้ายออกไปข้างนอกก็บอกว่าอุ้ยวันนี้นะฉันจะแบบโชว์หอยหรือโชว์ <laughs> มันก็จะดูตลกไปหน่อยนะพี่น้องแม่เอมม่าก็เลยจะรู้ว่าตัวเองพูดผิดนะคำว่า flytta ของแม่เอมม่าก็ไม่ได้ถูก100%ได้จ้ะแต่ก็ยังดีกว่าที่แม่เอมม่าจะบอกว่า fitta มันว่าพี่น้อง fitta ก็คือแบบว่าหอยอะไรประมาณนี้แหละพี่น้องแม่เอมม่าก็เลยพยายามพูดว่า flytta รู้ว่าอันเนี้ยมันไม่ถูกต้อง แต่ก็ยังดีกว่าที่แม่เอมม่าจะบอกว่า ประมาณนี้หมดแหละพี่น้องนั่นแหละมันก็มีแนวว่าเว้าคำๆพี่น้องมันก็บ่แม่น ภาษาเปาะภาษาแม่เฮาคือว่าอะไรเนาะพี่น้องขนาดภาษาเปาะภาษาแม่เฮาบางทีภาษาภาคกลางเนี่ยของประเทศตัวเองแท้ๆแม่เอมม่าบางทีก็ยังพูดไม่ถ่องเลยพี่น้องเออมันเว้าไทยไม่ถ่องอะไรประมาณนี่แหละจากคลิปมันยาวแล้วว่าสิบ่ยาวบางยาวคลิปนี้ก็พอจำได้แล้วจ้ะพี่น้องนะพุ่นเมืองไขมันคลิปหน้าจะมาพบมาพ้อกับแม่เอมม่าใหม่ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยจ้ะพี่น้องเด้อ คลิปหน้าจังมาเบิ่งเด้อว่าแม่เอมม่าสิพาใส่อันชุดเอียงงามๆมาอยู่ชายทะเล คลิปนี้กับพ่อสำนี่แหละขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยจ้า ที่เข้ามาเบิงมาชมแม่เอมม่าเด้อมาชมไขมันแม่เอมม่าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเด้อ